สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะครับ ครูชื่อครูธีระเดชทิพยฤกษ์หรือจะเรียกครูว่าครูอามก็ได้ วันนี้มาพบกับครูและห้องเรียนวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ประโยคครับ นักเรียนจำได้ไหมครับ ว่าประโยคคืออะไร แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเรียนในเรื่องของประโยค ครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนลองทำกันครับ ให้นักเรียนนะครับนำคำที่ครูกำหนดให้ เลือกมานะครับ แล้วก็นำมาต่อกันครับ ให้กลายเป็นประโยค ขอแค่คนละหนึ่งประโยคเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ประโยคกันแล้วหรือยังเอ่ย ครูได้ประโยคแล้วนะครับ มาลองดูประโยคของครูกันครับ ครู เลือกคำว่า คุณพ่อ กิน ขนมปัง และของฉันครับ ใจความของประโยคนี้จะได้ว่า คุณพ่อกินขนมปังของฉัน เป็นยังไงบ้างครับ มีใครได้ประโยคเหมือนครูบ้างเอ่ย ลองมาดูอีกประโยคนึงของครูนะครับ อีกประโยคนึงครูเลือกคำว่า สุนัข สีขาว กัด และคำว่าแมวครับ ใจความที่ได้ก็คือ สุนัข สีขาว กัด แมว มาถึงตรงนี้พอจะนึกออกหรือยังครับ ว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือการนำคำหลายๆคำมาเรียงร้อยต่อกัน อย่างถูกต้องตามหลักภาษา ย้ำนะครับว่าต้องถูกต้องตามหลักภาษาด้วย โดยที่ประโยคนั้นจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์บอกให้รู้ว่า ใครทำอะไรครับ ก่อนที่จะไปเข้าเข้าสู่บทเรียนอย่างจริงจัง ขออนุญาตทบทวนเรื่องประโยคอีกสักนิดนึงนะครับ นักเรียนเรียนมานะครับ ตั้งแต่ป .หนึ่ง จนถึงตอนนี้นักเรียนรู้ใช่ไหมครับ ว่าประโยคประกอบด้วย ประธาน กริยา และกรรม ประธานก็คือผู้แสดงการกระทำของประโยคนั้น กริยาก็คือการกระทำของประโยคครับ และกรรมก็คือผู้ถูกกระทำ ดูตัวอย่างประโยคของครูนะครับ ฉันกินข้าว ฉันเป็นผู้กระทำครับ เพราะฉะนั้นฉันเป็นประธาน ส่วนคำว่ากินเป็นการกระทำของประโยค จึงนับว่าเป็นคำกริยาครับ ส่วนกรรม คือคำที่ถูกกินครับ ก็คือฉันกินข้าว เมื่อโดนกินเพราะฉะนั้นเป็นกรรมของประโยคครับ ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ แม่เคาะโต๊ะ คำว่าแม่ครับ เป็นคนเคาะใช่ไหมครับ แสดงว่าเป็นผู้กระทำ เพราะฉะนั้นแม่เป็นประธานของประโยคครับ เคาะเป็นการกระทำของประโยคครับ เพราะฉะนั้นเคาะเป็นกริยาครับ คำสุดท้ายคำว่าโต๊ะครับ โต๊ะถูกแม่เคาะใช่ไหมครับ โต๊ะเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นโต๊ะเป็นกรรมของประโยคครับ แต่ นักเรียนลองมาดูข้อความพวกนี้ครับ แล้วช่วยกันพิจารณาสิครับ ว่าข้อความเหล่านี้เป็นประโยคหรือเปล่าเอ่ย หนึ่ง นกบินบนฟ้า สอง ฝนตกหนักมาก และสาม ฉันสูงกว่าพี่ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ ประโยคเหล่านี้ไม่มีกรรมนะครับ แล้วแบบนี้จะนับว่าเป็นประโยคหรือเปล่า จริงๆแล้วนับว่าเป็นประโยคนะครับ ไหนใครตอบถูกบ้าง ดังนั้นตอนนี้เราอยู่ป .ห้า แล้ว นักเรียนลองทำความเข้าใจใหม่นะครับ ประโยคจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งแรกก็คือใคร และอีกฝั่งหนึ่งก็คือทำอะไรครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ พ่อชอบกินข้าว ใครครับ เก่งมากครับ พ่อนั่นเอง แล้วพ่อทำอะไรล่ะครับ เก่งมากครับ ชอบกินข้าวนั่นเองครับ ตัวอย่างต่อมาครับ พ่อของฉันชอบกินข้าวผัดกะเพรา ใครครับ ถูกต้องครับ พ่อของฉัน แล้วพ่อของฉันทำอะไรล่ะครับ ถูกต้องแล้วครับ ชอบกินข้าวผัดกะเพรา ตอบถูกกันไหมครับ ตัวอย่างต่อไปครับ ฝนตก มีแค่สองคำก็เป็นประโยคได้แล้วนะครับ ฝนตกใครครับ ถูกต้องแล้วครับ ฝนนั่นเอง แล้วฝนทำอะไรล่ะครับ ใช่แล้วครับ ฝนตก ตัวอย่างสุดท้ายครับ ฝนตกหนักมากเมื่อเช้านี้ ใครครับ ถูกต้องครับ ฝนนั่นเอง แล้วฝนทำอะไรล่ะครับ เก่งมากครับ ฝนตกหนักมากเมื่อเช้านี้นั่นเอง ดังนั้นพอมาถึงตรงนี้ครูจึงพอสรุปให้นักเรียนฟังได้ว่า ประโยคจะมีใจความครบถ้วนก็ต่อเมื่อบอกให้รู้ว่าผู้กระทำคือใครและผู้กระทำนั้นกำลังทำอะไรครับ มีข้อสังเกตนะครับประโยคจะมีกรรมหรือไม่มีกรรมก็ได้ขึ้นอยู่กับกริยาของประโยคนั้นครับหากกริยาของประโยคเป็นสกรรมกริยาสกรรมกริยาก็คือกริยาที่ต้องการกรรมนั่นเองครับ หากประโยคนั้นมีกริยาเป็นสกรรมกริยาประโยคนั้นก็จำเป็นต้องมีกรรมครับ แต่ถ้ากริยาของประโยคนั้นดันเป็นอกรรมกริยา อกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมไงล่ะครับ ถ้าประโยคนั้น มีกริยาเป็นอกรรมกริยาประโยคนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีกรรมก็ได้ครับเป็นยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมาเราลองมาดูองค์ประกอบของประโยคกันบ้างนะครับ องค์ประกอบของประโยคแบ่งเป็นสองฝั่งครับ ก็คือภาคประธาน และภาคแสดงถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือใครและทำอะไรเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ภาคประธานแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองบทคือบทประธานและบทขยายประธาน ส่วนภาคแสดงแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่บทด้วยกัน คือบทกริยาบทขยายกริยาบทกรรมและบทขยายกรรมครับ ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำร่วมกับครูนะครับเพื่อจะได้เพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบของประโยคได้มากขึ้น แม่ของเธอปอกมะม่วงสุกอยู่ในครัว นักเรียนทราบไหมครับ ว่าบทประธานคือใคร แล้วบทกริบทขยายประธานคือใครบทกริยาคือใครบทขยายกริยาคือใครบทกรรมคือใครและบทขยายกรรมคือใคร ถ้ายังแยกไม่ได้ลองมาดูครูแยกนะครับ เห็นไหมครับบทประธานก็คือแม่ ส่วนบทขยายประธานคือคำว่าของเธอเพราะคำว่าของเธอขยายแม่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไงครับ ส่วนบทกริยาคือคำว่าปอกครับ แต่มะม่วงเป็นบทกรรมนะครับ เพราะมะม่วงถูกปอกไงครับ สุกขยายกรรมครับเพราะทำให้ลักษณะของมะม่วงชัดเจนมากยิ่งขึ้น และอยู่ในครัวเป็นบทขยายกริยาครับเพราะทำให้รู้ว่าปอกอยู่ที่ไหนไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าไม่ยาก ลองมาดูพร้อมกับครูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตาของฉันปิดประตูเสียงดังคำว่าตาเป็นบทประธานครับ ส่วนคำว่าของฉันขยายประธานครับเพราะฉะนั้นของฉันเป็นบทขยายประธานครับ ต่อมาคำว่าปิดครับ ปิดเป็นกริยาครับ คำว่าประตูเป็นกรรมครับเพราะถูกคุณตาปิดใช่ไหมครับ และสุดท้ายเสียงดังเป็นบทขยายกริยาครับเพราะทำให้รู้ว่าปิดลักษณะแบบไหนก็คือปิดเสียงดังนั่นเอง ต่อมานักเรียนลองทำเองบ้างนะครับ พี่ชาพี่ของเขาชอบดื่มน้ำเย็นมากคำแรกคำว่าพี่ครับ เป็นบทประธานบทขยายประธานบทกริยาบทขยายกริยาบทกรรมหรือบทขยายกรรมครับ ถูกต้องแล้วครับ เป็นบทประธานนั่นเองคำต่อมาคำว่าของเขาครับอยู่ในบทไหนครับ ถูกต้องแล้วครับของเขาเป็นบทขยายประธานครับ คำว่าชอบดื่มแล้วครับอยู่ในบทไหนครับ ถูกต้องครับชอบดื่มเป็นบทกริยาครับ และคำว่าน้ำล่ะครับ ถูกต้องแล้วครับน้ำถูกดื่มเพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องเป็นบทกรรมครับ คำว่าเย็นล่ะครับ ถูกต้องครับเย็นขยายน้ำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าน้ำคือน้ำอะไรเพราะฉะนั้นเย็นเป็นบทขยายกรรมครับ คำสุดท้ายคำว่ามากครับ เก่งมากครับตอบถูกอีกแล้วคำว่ามากคือบทขยายกริยาครับ ลองทำอีกหนึ่งประโยคนะครับ ขนมถ้วยนี้อร่อยมาก คำว่าขนมครับอยู่ในบทไหน ถูกต้องครับคำว่าขนมเป็นบทประธานนั่นเอง และคำว่าถ้วยนี้ล่ะครับ ถูกต้องแล้วครับคำว่าถ้วยนี้เป็นบทขยายประธาน คำต่อมาคำว่าอร่อยครับ เก่งมากครับคำว่าอร่อย เป็นบทกริยาครับ และคำสุดท้ายคำว่ามากล่ะครับ ถูกต้องแล้วครับคำว่ามากเป็นบทขยายกริยาครับให้รู้ว่าขนมมันอร่อยมากเลยเพราะฉะนั้นประโยคนี้บทกรรมและบทขยายกรรมไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงพอสรุปได้ว่าองค์ประกอบของประโยค แบ่งเป็นทั้งหมดสองส่วนคือ ภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานประกอบไปด้วยบทประธานและบทขยายประธานส่วนภาคแสดงประกอบด้วย บทกริยาบทขยายกริยาบทกรรมและบทขยายกรรมเป็นยังไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก่อนจากกันวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของประโยค ตามนี้เลยครับ ให้นักเรียนวาดตารางเพื่อใช้ในการทำแบบฝึกหัดลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าลืมอยู่บ้านต้านโควิดหัดอ่านหัดเขียนด้วยนะครับ คำที่ครูมีมาให้ในวันนี้มีคำว่า รถยนต์ ภาพยนตร์ โทรทัศน์ โทรศัพท์และเทคโนโลยี อย่าลืมฝึกอ่านให้คล่องและหัดเขียนให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ